โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ full moon แล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปทำเผ่า tier 3นะทุกคน นะเผ่า tier 3ออกไปเผ่าซะ เดี๋ยวรอให้เขาให้สัญญานะทุกคน เฮ้ย ไปเปลี่ยนเผ่าสิ กดพร้อมกันนะ2 3กด เฮ้ยได้ทุกคนได้ ปึ๊บเข้าไป นี่นะทุกคนมันจะออบบี้อย่างนี้เลย ปึ๊บ มีเวลาทุกคนมีเวลา เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำไมเสร็จกันเร็วจัง พี่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยทุกคนพี่กลัวจะตกนี่แหละ ปึ๊บ ปึ๊บถึงแล้ว เสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็ต้อง รีตัวใช่ไหม เอ๊ะ ไฟเอาไฟ เอาทำไม เฮ้ยสู้กันได้โอเค พี่เป็นพระพี่เป็นพระ ปึ๊บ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  ให้สู้กัน ใครชนะก็ เอ้ย อย่าอุ้ยหูเสือเสือเสือเก่ง โอ้ยเสือเก่งมากจะตายอยู่แล้ว ใส่คอมโบไม่ได้ มันติด อุ้ยเสือโหดเกิน เปิดเผาไม่ได้โอเคแล้วก็ถูกจำกัดออกจาก การทดสอบดี โอเค ขึ้นไปใหม่ทุกคน เอ๊ะ ปึ๊บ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 ขึ้นไป ลองเข้าไปใหม่ดูทุกคน เอ๊ะเหมือนว่าเขาจะทำกันอยู่ พี่เขาพร้อมหรือยัง โอ๊ยก็ยังไม่พร้อมเลย กด เอ๊ะ โอเค tier 3นี่มันยุ่งยากมากเลย 1 2 3 6 คน จริงไหมเนี่ย ฮะ 6 คน โอเค นับ อ๋อ นับเลยนะ 1 2 3 กด เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ปลากั้วปลากั้วทุกคนปลากั้ว อันนี้หาย ปึ๊บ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 เข้าไปเลย อ๋อยังมีคนยังไม่เสร็จใช่ไหม แปลงร่างรอเลย 4 3 2 1เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  ต้องฆ่าคนนี้ได้ ปึ๊บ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 โอเคเอ้า เฮ้ยพี่ผ่าน <laughs> พี่ผ่านเฉยเลย อุ๊ยโอเคเลือกสีแล้วทุกคนสีอะไร ขอเลือกสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้า ได้แล้วทุกคนเผ่า tier 3โอเคโอเค พี่ไปดูก่อนว่า tier 4ทำไงเอ่ย พี่ชนะเฉยเลยอะไรนี่ มาคุยกับไอ้ตัวนี้ 1,500 ซื้อเลย อันนี้น่าจะวี tier 4แล้วมั้งเนี่ยทุกคน อ๋อต่อไปทุกคนต่อไปต่อไป ต่อ เออใจเย็น มันต่อได้ใช่ไหม มันน่าจะ มัน tier นี้แล้วใช่ไหม tier 3พระจันทร์จะตกดิน ขอทำมั่ง ปึ๊บกด แล้วพี่ต้องเล่นปลากล้วยผ่านนะทุกคน ไม่งั้นก็ไม่ได้ เฮ้ย เกือบแล้วทุกคน เสร็จแล้วเหรอหนึ่งคน มาทุกคน โอเค ขอเช็คก่อนนะทุกคนว่ามัน tier 3หรือยัง <laughs> มัน tier 4แล้วใช่ไหม เมื่อกี้พี่จ่ายไปอ่ะ มัน tier 4ใช่ไหม ก็น่าจะเก็บได้เร็วนะทุกคน มันตกดีแล้ว โอเค ไปทางนั้นต่อทุกคน ต่อไปคือ tier 5ของพี่แต่ว่าพี่ให้เขาทำก่อนอ่ะทุกคน <laughs> ตรงนี้เลย ปึ๊บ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  เนี่ยพี่ตีผิด เฮ้ยคนเก็บเกรดอยู่ ปึ๊บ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  อันนี้น่าจะ tier 4นะทุกคน เปล่าไม่รู้ ที่เปล่าไม่รู้ แต่ให้พี่เดาน่าจะ tier 4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยได้แล้วทุกคน แป้งปึ๊บ เฮ้ยจริงด้วยทุกคน อ๋อนี่ไงติดสตัน วู้ tier 4แล้วทุกคน ขอบใจมากนะครับ <laughs> อันนี้มันแบบ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวพี่ลองดูก่อน นี่ไง ติดสตัน โอ้ติดสตันทุกคน <laughs> เฮ้ยติดสตันรัวเลยนะทุกคน หมดแล้วทุกคนหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เผามิงนะเนี่ยเผามิงเผามิง โอ้ยข้างหลัง กางเกงนี่เหมาะกับเผามิงมากเลย โอเค เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย